สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะกุ๊กไก่มีเมนูเด็ดอร่อยมาฝากทุกคนนะคะ เข้าครัวกันเลย สวัสดีครับผมมาม่าสอนสวัสดีไหมสวัสดีครับผม ไอ้อ้วนของแม่ จีโน่ตุ๊กตาเลยอะจับอุ้มได้ทั้งวันนะคะ อยู่ได้ทั้งวัน เล่นกับแมวอ้วนแล้วนะคะ ล้างมือทำความสะอาดเสื้อผ้า ใส่ผ้ากันเปื้อน เราจะมาหมักหมูกันนะคะ อันนี้เป็นหมูสันนอกนะคะ ที่หั่นเอาไว้บางๆแบบนี้ เคล็ดลับการหั่นหมูชิ้นบางๆแบบนี้ไม่ยากเลยนะคะ แค่เอาไปแช่ช่องฟรีซให้เขาเซ็ตตัวสักหน่อยแล้วก็เอามาหั่นนะคะ จะหั่นง่ายมาก เราจะมาหมักหมูมีอะไรบ้าง เกลือนะคะ พริกไทย และนมนะคะ ส่วนนี้แหละสำคัญมาก หมูนุ่มหอมแน่นอน หมักเอาไว้นะคะ อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะ หมูหมักได้ที่นะคะ เราจะมาเตรียมทอดหมู อันนี้คือขนมปังป่น จานนี้ก็แป้งสาลีธรรมดา ใส่เกลือลงไปในไข่หน่อยนึง เห็นไหมคะ หมูที่เราหมักไว้อะมีนมแบบคลุกคลิก ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ เตรียมทอดเลย แป้งสาลีอันดับแรกนะคะ เหมือนหมูทอดธรรมดาเลยที่ทอดกันที่นี่ แค่เราเพิ่มนมลงไปนะคะ ให้หอมนุ่มมากกว่าเดิมเท่านั้นเอง แล้วก็ไข่ แล้วก็ขนมปังป่น หมูของเราค่ะนี่ก็ลงกระทะ หมูทอดสูตรหอมนุ่มของเราได้แล้วนะคะ 2 จานเลย
Io le cipolline non le voglio. Ma c'è cipolline fresche anche te là?
Aspetta, mi sembra sono finiti.
No, qui le avevo viste qua su. Guarda, eccole lì.
Ah sì, c'è ancora.
Ah, io mangio queste. A me mi piace, voi? No.
Hah?
Mangio io, non posso mangiare?
Ah certo, le puoi mangiare, io no.
Sì, io mangio queste. Mi c'ho ma...
<laughs> เหม็นอีกแล้ว
Ah, te le levo, questo ti fa comodo. Io buono, sono buone di nulla.
Quella cacchina di Bonnie.
Eh? Ah, questo? Posso alzare un po'?
Sì.
หนาวหน่อยๆแต่ต้องเปิดบ้านนะคะ ให้กลิ่นมันระบาย เวลาเราทำอาหารเนี่ยมันจะมีกลิ่นค้างในบ้านเนาะ เอาสเปรย์ฉีดนะคะ มันก็ดับกลิ่นได้นะ แต่ว่ามันก็มีกลิ่นหอมของสเปรย์มาแทนใช่ไหม ปัญหาของบ้านเรานะคะ ปัญหาใหญ่เลย บ้านเราอ่ะมันเป็นแบบ open space เพราะฉะนั้นเนี่ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยมารยาทดีมากเลยไม่ต้องบอกน่ารัก คือเวลาทำอาหารกลิ่นมันก็จะอบอวนอยู่ในบ้านบางทีขึ้นเฮ้ยเหม็น <laughs> ตอนนี้นะกำลังตัดสินใจนะคะ พี่มิกตัดสินใจแล้วว่าจะปิดครัวตรงนี้นะคะ ข้างหลังเนี่ยครัวมันก็เล็กอยู่แล้วเนาะแต่จะปิดแบบว่าเอาวัสดุโปร่งแบบกระจกหรือ อะไรก็แล้วแต่ที่มันใสๆนะ เดี๋ยวต้องรอดูนะคะ เดี๋ยวรอให้สถานการณ์โควิดดีขึ้นก่อนค่อยหาช่าง ใช่ไหมที่รัก
Mm?
Abbiamo già deciso di chiudere la cucina.
Mm.
เพราะอะไรรู้ไหมกูไก่เนี่ยเคยทักท้วงมาหลายปี แล้วนะ
Abbiamo, tu hai deciso.
Ma ora sei d'accordo?
Ni,
ใช่ไหม
ni, ni, ni.
<laughs> ไม่ได้ต้องเห็นด้วย เพราะว่าค่าก๊าซนะคะแพงนะ คือมันแพงแพงมากอะ่ะ เพราะ อย่างเวลาหน้าหนาวเนาะเราเปิดเครื่องทำความร้อนเนี่ยแล้วเวลาเราทำอาหาร คือกุ๊กไก่ทนไม่ได้ต้องเปิด เพราะฉะนั้นความร้อนก็จะออกไปด้วยใช่ไหมนี่ก็บ่นบอกถ้าเธอไม่อยากบ่นว่าค่าก๊าซแพงนะ เราก็ต้องทำครัวใหม่ <laughs> ไม้ตาย เพราะว่าการทำความร้อนนะคะ การ อุ่นเครื่องทำความร้อนในบ้าน ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวนะคะ ต้องใช้ก๊าซนะ เพราะว่ามันเป็นระบบน้ำนะคะ เหมือนการอุ่นน้ำร้อนน่ะ อีตู้เย็นนี่เหมือนกันเกลียดมากเลยเวลาเปิดดังเอียดเอียดเนี่ย คือเราไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะว่ามันเป็นที่ เฟอร์นิเจอร์ข้างนอกนะคะ ไม่ใช่เป็นที่ตู้เย็น มันเป็นที่เฟอร์นิเจอร์ พยายามหาอะไรหยอดมันก็ทำไม่ได้ เพราะมันอยู่ด้านใน เออปล่อยมัน ของที่มีติดบ้านมานะคะนี้ หัวหอมดองเป็นหัวหอมย่าง Ma è grigliata?
No, cipolle bolle vegetale, l'aceto balsamico di Modena.
Cipolla. Ah, non sono grigliate prima?
Non lo so. E lui?
Boh.
A vederle sembra.
Sì,
Sì, sono grigliate, sì.
sì, sì. เป็นหัวหอมย่างนะคะ แล้วก็ดองในน้ำส้ม เขาเรียกอะไรนะ น้ำส้มบาซามิก วันที่ลมแรงมากเลยทำกุ๊กไก่ระแวงกลัวผ้าจะปลิว แล้วอันเนี้ย พี่มิกเพิ่งเคยซื้อมาให้กิน พี่มิกบอกว่าหาที่ห้างไหนไม่ค่อยมีเลย มันเป็นแครอทอันเล็กๆดองนะคะ แล้วมันจะกรอบมากอ่ะกุ๊กไก่กินแล้วติดใจเลยนะ มาเจอห้างนี้ห้างใกล้บ้าน รสชาติเหมือนมะขามแช่อิ่มมาก เหมือนมากเลยอ่ะ ฉันชอบมากเลยที่รัก
Ma sono buone.
เนาะ โอ๊ยกระเด็นกระเด็น baby carrot น้ำหวานยังไม่ลงมานะคะ น้ำหวานกินมื้อเช้าสาย กินขนมปังหมดกล่องเลยอ่ะ น้ำหวานจะชอบมากเลยขนมปัง แบบที่มีขายตามตลาดนัดบ้านเราอ่ะ ที่มันโรยน้ำตาลไอซิ่งข้างบนแล้วก็มีไส้ครีมข้างใน น้ำหวานชอบที่สุดเลย อร่อยมาก
Sì. Ma io la voglio questa.
เหม็น
Allora.
กุ๊กไก่ไม่ได้เกลียดหัวหอมนะ ไม่ใช่กินไม่ได้กินได้นะคะ แต่ว่าหลีกเลี่ยงหอมสดเพราะว่ากินแล้วอะ ปากมันเหม็นนาน แปรงฟันบ้วนปากสัก10 รอบก็ไม่หายนะ เพราะมันเหม็นมาจากลำไส้กระเพาะใช่ไหมแต่หัวหอมพวกนี้มันไม่มีกลิ่น อร่อย หมูเป็นไงมั่ง อร่อยไหม
Ciao.
<laughs> ไม่พลาด
Buono.
วันนี้คิดไม่ออกด้วยซ้ำว่าจะทำอะไรกิน พอดีมันมีหมูอยู่ในตู้เย็นนะคะ เพิ่งซื้อมาเมื่อวาน ก็เลยจัดซะเลยเมนูนี้ เมนูนี้นะ ชอบทั้งบ้านนะคะ ยิ่งน้ำหวานกับพี่มิกนะชอบมากเลย È salato giusto, sì.
Sì, secondo me anche un capellino più di sale
ไม่ได้
ci vorrebbe.
พี่มิกกินเค็มที่สุดในบ้าน บอกถ้าใส่เกลืออีกนิดนึงจะอร่อยมากเลย ไม่ดีนะคะ หมูนุ่ม È morbido.
Sì, è buono, amore.
È morbido dentro. È croccante fuori.
È croccante fuori.
กรอบนอกนุ่มในเหรอ Ho marinato con il latte.
È buono, perché con la marinata potrebbe marinata anche il vino, però è buono.
กินเสร็จแล้วนะคะ พามาดูต้นพีช โหลมแรง ต้นพีชนะคะเนี้ยกุ๊กไก่เพาะจากเมล็ดนะ เดี๋ยวจะเอาไปลงที่สวนผักนะคะ ครับ งังงังงังอีกแล้ว อันนี้เป็นพลัมเขียวนะคะ เพาะจากเมล็ดเหมือนกัน เป็นพลัมที่กุ๊กไก่บอกว่าอร่อยที่สุดในโลกเลยนะ พลัมตัวนี้ เอามาทำอะไรอ่ะ มาทำไมอ่ะ เห็นแม่ไม่ได้เลยนะ นอนอาบแดดแล้วครับ หนาวไหมลูกหนุ่ม เนี่ยอากาศแบบนี้จะทำให้คนไม่สบายง่าย คิดว่ามันไม่หนาวเกินไป แต่ลมพัดเนี่ยหนาวนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ